สวัสดีค่ะทุกคน ปุ๊กจะบอกว่าปุ๊กมีเกมในคลังเยอะมากเลยนะคะ ที่เป็นเกม PC ที่โหลดไว้ใน Steam ค่ะ ซื้อมาเยอะเหมือนกัน ช่วงนี้เล่นแต่ Plants vs Zombies จนลืมเอามาเล่นเลยนะคะ วันนี้เพิ่งนึกออกว่า เอ๊ะ ฉันมีเกมนี้อยู่ในเกมด้วยเหรอ ฉันซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Escape Simulator ค่ะ เกมแนวต้องหนีให้รอดใช่ปะ เล่นโซโล่ละกัน ต้องเรียนวิธีการเล่นนะคะ เพราะว่าไม่เคยเล่นเลยทุกคน มาเรียนดูกันค่ะ เกมนี้มันคือใช้ VR ก็ได้เนาะ โอเค มาร์ตี้อยู่ที่นี่ นี่คือเก้าอี้ กดนั่ง อ๋อ ดึงได้ ดึงได้ โอเค แล้วเราก็ย่อได้ ถ้าเกิดเรานั่งบนเก้าอี้อะ มันไม่ใช่อ่ะ นั่งอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เราเห็นปุ่ม โอเค อันนี้ โอเค กดเมาส์ หยิบกุญแจ หลังจากนั้นเอากุญแจใส่ ก็จะเป็นการเปิด โอเค ข้างในก็จะมีตัวอักษร ดึงเอาเข้ากระเป๋า อ๋อ โอเค เข้าใจ สอน อ๋อ แล้วก็เอาอันเมื่อกี้ที่ได้นะคะ ได้วงกลม เสร็จตรงนี้ เอ้ย เกมเด็กนี่ว่า โอเค นี่คือสอนนะ สอน โอเค หลังจากนั้นหยิบตัวนี้ หยิบเอาเข้ามือ แล้วกุญแจเหรอ อ้าว เฮ้ย ทำไมมันเยอะจังวะ เก็บให้หมดเลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ แล้วกุญแจอะ เอาไม่ต้อง มันไม่ได้ล็อก อ่ะ เอาเข้าหมดแล้ว เก็บหมดแล้ว แล้วก็ตัวนี้มีรหัส ตัวนี้คืออะไรอ่ะ กดสเปซ อ๋อ โอเค สเปซ ตรงนี้มีอะไรสักอย่าง เปิดไงวะ โอ้ มีตัวไขลานค่ะทุกคน ฮึบ มาใส่ตรงนี้ หมุน จะได้รหัส 274 จัดไป 274 2 7 4 เรียบร้อย โอเค แล้วนี่ก็คือวิธีการเล่นของเกมนี้ใช่ไหม ก็คือเราต้องหาทางออกไปให้ได้ เดี๋ยวนะ อันนี้ประตู อะไรอ่ะ เขาบอกว่าให้เปิดจากหมอนจะมีไขลาน โอเค โอเค ฮึบ โอเค ได้ไขลานมาแล้ว จากนั้นไขลาน เอามาไขอะไรนะ ไขอันนี้ไง ไขรถ เดี๋ยว สเปซ แล้วก็เอาไขลานมาใส่ เดี๋ยว หมุนก่อน ปึ๊บ เฮ้ย แล้วเราก็จะได้กุญแจ แล้วเอากุญแจมาไขประตูนี่ไง อ๋อ อุ๊ยแม่ อุ๊ยเอ้ยฉันเอง <chuckles> นี่ตัวฉันเหรอเนี่ยฉันตกใจฉันนึกว่าแม่โผล่มา โอเค ง่ายใช่ไหมอ่ะออกไปข้างนอกได้แล้ว อันนี้ก็คือการสอนนะคะ ต่อไป อ๋อ มันจะเป็นด่านมาอย่างนี้เลยนะคะ first chamber เราจะไปที่โลกอียิปต์แล้วทุกคน โอเค มีเลข14 5อ่ะเดี๋ยว เวลาถอยหลังเหรอ อ๋อ โอเค ตรงนี้ ให้เอามือเข้าไปเหรอ เข้าไปได้ไงอะกดตรงนี้จะมีความใบ้บอก ให้หาดูรูปปั้น รูปปั้นรูปปั้นรูปปั้น รูปปั้น อ่ะ ดู มีอะไร มีสัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยว อันนี้ หาอะไรปัดๆได้ไหมไห ดึงไห เหมือนข้างในไหมีอะไรเลยอะทุกคน เดี๋ยว มีอะไรทุบไหไหม Trash can อ๋อเอาใส่ขยะเอาใส่ เดี๋ยวเอามาทุบไหได้ไหม เฮ้ย สวยแล้ว <chuckles> แตกหมดแล้วทุกคน พัว ขุดตรงนี้นะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงฉันว่า เราสำรวจของให้หมดก่อน กดเปิดโอเคเปิดกระเป๋า มีแป้ง มีแว่น โอเค อันนี้ต้องใช้ปะ เดี๋ยวดูให้ครบไม่มีอะไรละ หาก่อนน้ำ ตักน้ำตรงนี้แน่เลย นี่ใส่ น้ำเต็มยังวะเปิดฝาก่อนดิ โอเค แล้วก็ เอาน้ำใส่ โอเค แล้วก็ปิดฝา เอาแล้วฝาหายไปไหน รูปปั้นหายไปไหนวะ นี่อะไรอ่ะ อันนี้เหมือน มีสัญลักษณ์ด้วยเอาเก็บไว้ก่อนค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะใช้แปรงขัดนะแปรงปัด โอเค ฮึบ ปัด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  ตรงนี้เหมือนมีลูกกุญแจทุกคนต้องใส่ลูกกุญแจเข้าไป อันนี้ใส่น้ำเข้าไปได้ปะ เฮ้ยไม่ได้ว่ะ โอ้ย <laughs> อย่างนี้เลยเหรอ โอเค ก่อนเก็บนี่ สำรวจ อันนี้เหมือนกับไออันเมื่อกี้ที่อยู่ตรงพื้นเลยอะทุกคนเดี๋ยว อันนี้ แล้วก็เอานี้มาประกอบได้ปะ อ่ะได้แล้ว แล้วสัญลักษณ์ไอ้ตรงทองนี้หายไปไหน ถ้าเราไม่รู้เรามากดตรงนี้ดีกว่า เขาบอกว่าให้เรา หาสัญลักษณ์นี้ในหนังสือ โอเค สัญลักษณ์อันนี้ไงตัวนี้ไงที่เราเจอในนั้น แปลว่า darkness แปลว่าความมืดเหรอ สัญลักษณ์อันนี้แปลว่าความมืด เฮ้ย ในนี้มีกุญแจว่ะ เหมือนนกนี่ถืออะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อ เป็น secret token ไม่เกี่ยว กดอีก เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปในนี้ อ๋อ นี่ไง ใส่เข้าไป โอเค ได้อะไรขึ้นมา สัญลักษณ์ ฟาโรห์ อ่ะ ก็ได้แล้วไง แล้วก็ เอาอะไรไปใส่ในน้ำ ใส่ในน้ำเหรอ โอ้ ได้ของมา เก็บของนี้เอามาประกอบกับไอ้ตัวนี้อีกทีนึง นี่ไง เดี๋ยว ฮึบ ฮึบ เอามาประกอบตรงนี้ ได้แล้ว ขาดอีก1ชิ้น เวลาเหลืออีก8นาทีค่ะ ไอ้เสียมเนี่ยมันต้องขุดอะไรสักอย่างหนึ่งทุกคน น่ะ มีอะไรสักอย่างหนึ่ง โทเค็น กดใหม่ หนังสือจะมีหนังสือกับแปลงเอามาแล้วอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไอตัวสลักเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง ใส่ได้ไหม ไม่ได้ แงะได้ไหม ไม่ได้ อ่านหนังสือนี่ดิ หนังสือเนี้ย ฮึบ โอ้โห อันนี้บอกรหัสเหรอ -1 2 3 4อ๋ออันนี้แน่เลย เดี๋ยวแป๊บนึง นะ ตัวดอกไม้ 1.0 คือตัวนี้เท่ากับ 1,000 ถ้ามีตัวนี้1อันก็คือ100 100 อันนี้รวมกันเป็น5ดังนั้น อันนี้ก็จะเป็น 4,000 ไอ้ 3,000 3,400 ตัววงกลมนี่เป็น100นะคะ 3,400 ตัวนี้มี 3 3 เป็น 6 3,400 ตัวนี้หลัก10เหรอ26 3,426อ่ะมาดูกันใช่หรือเปล่า 3,000 420 6โอ้ ได้ โอ้ฉันเก่งเหลือเกิน อ้าวแล้วลูกกุญแจอยู่ไหนเนี่ยลูกกุญแจ ใส่ตรงไหนวะเนี่ยอันนี้คืออะไร มันจะมีอะไรยังไม่ใช้ตัวนี้แน่เลย เดี๋ยวอันนี้เปล่าเซตตรงนี้เปล่า นี่เหลืออีกกี่นาทีเนี่ย place select space zoom ไม่ใช่เวลาเหลืออีก3นาทีทุกคน จะตายแล้ว ต้องกดคำใบ้ อ่ะทำแล้ว อันนี้ก็ทำแล้ว อันนี้เอากุญแจไปเปิดหีบอ้อเหรอนึกว่ากุญแจประตู โอเค โอ้ได้เงินเยอะเลยทุกคน โอ้เดี๋ยวตัวปั๊มเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนแป๊บนึง ฮึบ ฮึบ โอเคตัวปั๊ม เอานี้มาใส่ ได้เรียบร้อย แล้วก็เอาตัวปั๊มเนี่ย ไม่ได้ปะวะ เอ้ยตัวปั๊มวางไว้ตรงนี้เปล่า โอ้ แล้วก็จะได้กุญแจประตู หมุน โอ๊ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว2 นาทีใครจะไปพลาดไอ้ใครจะไปได้ ฮะอะไร อันนี้คืออะไรอ๋อเรารู้แล้วคือว่า2ตัวนี้มันสัมพันธ์กันนะคะก็คือว่า ทางเข้าอยู่ตรงนี้ทางออกอยู่ตรงนี้ทีนี้เนี่ยทางเข้าเนี่ยมันจะผ่านสัญลักษณ์อะไรบ้างนะคะ เมื่อกี้ในกระดาษมันบอกว่าอย่างเช่นเมื่อกี้มันมาทางไลออนใช่ไหม มันบอกทางไลออนแสดงว่ามันจะมีไลออนอยู่ข้างบน แป๊บหนึ่งนะ อ่ะเสร็จแล้วเวลาผ่านปุ๊บมันจะไปทางนี้ใช่ปะ แล้วมันก็ต้องผ่านไอ้ตัวเนี้ยอะไรก็ไม่รู้ เหมือนไหเลย หาก่อนโอเคผ่านตัวนี้แล้วก็ลงมาแล้วก็จะผ่านสี่เหลี่ยมเอาสี่เหลี่ยมก็ถูกแล้วนี่แล้วก็อันสุดท้ายกระบองเพชรค่ะ ฮึบ ว้า ได้มาสำหรับประตูอันต่อไปอันไหนก็ไม่รู้ใส่ไปก่อน คือมันคงใช้ได้ทั้งหมดอะเนาะ นั่นไง เอาแล้วอันนี้ มี3อย่าง เดี๋ยว มันจะมี3อย่างที่เชื่อมถึงกันเหรอเดี๋ยวลองเชื่อมก่อนแป๊บนึงนะดวงตากับกระต่ายนี่เชื่อมถึงกัน แต่ว่ามันตันแค่นี้เอาใหม่แมวตันเลยแมวตันโอเคไม่ได้ละเพิ่งเข้ามา ความจริงเพิ่งเข้ามาถึงในนี้ได้ มีผึ้งเข้ามาถึงในนี้ได้ ตรงกลางได้ แล้วก็ไอตัวแมลง ปีกแข็ง แมลงปีกแข็งตันวะเขากำลังจะหมายความว่าไงวะทำไมสัญลักษณ์มันไม่ตรงวะเนี่ยเอามาอีกแล้วงงอีกแล้วทุกคน ทำไมสัญลักษณ์เป็นอย่างเงี้ย ดูจากในนี้นะคะก็มีผึ้งอันเดียวนะคะที่มันเข้ามาถึงตรงนี้ได้แต่ว่าเดี๋ยว ผึ้งนี่ไงผึ้ง B อันนี้คือ BJT เดี๋ยวแป๊บนึงนะ น่าจะใช่ละน่าจะใช่ละเรามาถูกทางแล้วทุกคน BJT B เป็นขา J เป็นงูแล้วก็ T เป็น รูปวงกลมครึ่งวงกลม ขางูครึ่งวงกลมเดี๋ยว BJT ขา งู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  ครึ่งวงกลม ฮึบเอ้ยถูกโอ้โหสุดยอด อ่ะใส่เข้าไป อุ้ย ว้าโอ้โหทุกคน episode เดียวแบบปวดขมับเลยทุกคน โอเคในที่สุดนะคะเราก็ผ่านไปได้ งั้นวันนี้นะคะบุ๊กขอจบที่ episode แรกก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะคะเป็นไงทุกคนชอบเกมนี้ไหมถ้าชอบก็บอกด้วยนะบุ๊กจะได้มีกำลังใจในการ สร้างคลิปต่อไปเล่น episode ต่อไปค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมค่ะเจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบาย